เราเจ้าค่ะ
ลำบากสร้างความ ลำบากมาก เรื่องการจะต้องเปลี่ยนบัตรประชาชน ต้องเปลี่ยนพาสปอร์ต ต้องแจ้งเพื่อน เพื่อนบางคนก็หาว่าเรางมงาย บางคนก็ไม่ยอม บางคนก็ลืม ทำให้เรายุ่ง นี่คือผล <laughs> ผลในทางดีอาตมาไม่มั่นใจ ไม่มี ข้อมูลพอที่จะสรุปได้ แต่ที่สันนิษฐานว่าใน จะเป็นเรื่องของการอุปทานมากกว่า คือหลังจาก เปลี่ยนแล้วเจออะไรดี อ๋อเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็คงไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าเจออะไรไม่ดี โอ้ ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อคงแย่กว่านี้ <laughs> มันก็ทำให้เกิดความคิดอย่างนี้ได้ แต่เรื่องความลี้ลับเรื่องการเปลี่ยนชื่อนะอาตมาไม่มีประสบการณ์ตรงและไม่กล้าวิจารณ์ แต่อาตมาว่าเปลี่ยนพฤติกรรม ดีกว่า <laughs> เปลี่ยนจิตใจตัวเองดีกว่าเปลี่ยนชื่อ